สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตพัง อันเราจะพึงตายแน่แท้ มรณังปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโย ร่างกายนี้ อจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ ชราธัมโมมหิชรังอนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เราเป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตพัง อันเราจะพึงตายแน่แท้ มรณังปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโย ร่างกายนี้ อจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนเพลิน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ ชราธัมโมมหิชรังอนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เราเป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตพัง อันเราจะพึงตายแน่แท้ มรณังปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโย ร่างกายนี้ อจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนเพลิน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ ชราธัมโมมหิชรังอนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เราเป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตพัง อันเราจะพึงตายแน่แท้ มรณังปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโย ร่างกายนี้ อจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ ชราธัมโมมหิชรังอนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เราเป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตพัง อันเราจะพึงตายแน่แท้ มรณังปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโย ร่างกายนี้ อจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ ชราธัมโมมหิชรังอนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เราเป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตพัง อันเราจะพึงตายแน่แท้ มรณังปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโย ร่างกายนี้ อจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ ชราธัมโมมหิชรังอนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เราเป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตพัง อันเราจะพึงตายแน่แท้ มรณังปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโย ร่างกายนี้ อจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนเพลิน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ ชราธัมโมมหิชรังอนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เราเป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตพัง อันเราจะพึงตายแน่แท้ มรณังปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโย ร่างกายนี้ อจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ ชราธัมโมมหิชรังอนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เราเป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตพัง อันเราจะพึงตายแน่แท้ มรณังปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโย ร่างกายนี้ อจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ ชราธัมโมมหิชรังอนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เราเป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ